ทางด้านอสกอฟ แต่ลูกเซตเทคมา แต่ตา ให้ลูกนี้เอาแล้วครับเป็นทางด้านเนตตี้ครับได้บอลนะเนตตี้สิทธิโชค ย้ำไปทางเดิมครับเจอเปิดติดพิยม ขยับลูกนี้ครับและผู้ตัดสินให้เป็นทุ่มของทางด้าน
หาคู่หาคู่หาคู่หน่อยหาคู่หน่อย
สามเกลือ เนตตี้ ใส่มาพี่อาจเปลี่ยนแกนเข้ากลางครับลูกนี้อิสมาเอลใส่ขวา โอ้ไม่ได้ครับอิสมาเอลนี้
แพ้ทางขวาแพ้ทางขวาเลย มันทักไปโอ้แล้วแพ้ทางขวาเลย
ยังได้ ฝากที่ทางด้านมนเทียน ครับมนเทียนเกรียงไกรชัยพรทางด้าน
ไปสวย
สมพงษ์เอาครับแก้มาได้ครับนี่ขยับออกซ้ายมา สมพงษ์แตงมีแสง
ช่วยไล่ช่วยไล่ช่วยไล่หน่อยเฮ้ย
สมพงษ์เปลี่ยนแกนไปขวาได้นะสำเริง
เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ย
ลูกนี้ขยับเข้ากลางมาที่นั่นมิงคนทำตู้
ช่วยกันช่วยไล่หน่อย
มิง ออกซ้ายมาครับสมพงษ์แตงมีแสง สมพงษ์ยัดมาที่อสกอฟอยากพลิกลูกนี้ อยากได้ครับพี่โอนสุรเดชเฮ้ย
ไปไปไป
ผู้ตัดสินว่าอะไรไปต่อ เอาละครับอยู่ที่ทางด้านแดนกลางครับเป็นสำเริง อิสมาเอลให้มาลูกนี้แล้วเสียบอลครับทีนี้ซีตัดบอลได้ แผนเดินพอเจอสองครับได้ครับเนตตี้ ขยับซ้ายมาเนตตี้หาเหลี่ยมอยู่ ไปต่อครับ พี่มิง เก็บที่นั่นอิสมาเอลขยับซ้ายมาอ้นสุรเดชแปะสั้นไปครับกระตาก แผนนกรตัดบอลได้ครับมาแล้วก็มีกระชากมาแล้ว แผนนกรวางมาตรงนี้แรงถึงน่าจะวินครับ
ไปไปไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รู้กัน
โอ้โหเอาครับนี่แหละครับจังหวะวางบอลขึ้นมาครับยังไม่ได้ฮะ อยากได้เล่นได้กลางครับสามเกอร์ อย่างเก็บที่ทางด้านพี่มิงคนทำตู้ครับ
ขอใหม่ขอใหม่
ขยับออกซ้ายมาครับแนตตี้สิทธิโชคโกเซมานะ นายห้างทองเทียมเสงครับหนึ่งเดียวในอำเภอโพธิ์ทอง
ไอ้หน้าตามมาตัวหน้าสองตัวหน้าตามมาตัวหนึ่งไล่ช่วยไล่หน่อย
ขยับเข้ากลางมาครับมิงคนทำตู้ ยัดมาให้อสอครับพลิกแล้วก็ใส่ซ้ายครับ โอ้เหลี่ยมยังไม่ได้นะตรงนี้นะ ทางด้านอสกอฟ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องรีบเอาใหม่ไม่เป็นไร
จังหวะตวัดยิงครับไม่ดีพอครับไปกันต่อ บอลที่แดนโอ๊ตอนุรักษ์ฝากมาที่ทางด้านแดนกลางครับ จะพลิกจะบิดครับตีบอลออกซ้ายครับโอ๊
พี่ยมพี่ยมพี่ยมมาพี่ยมมาพี่
ตขยับครับเปลี่ยนแกนเข้ากลางมาที่ทางด้านกระตา
ตามมาตามมาตามมา
ขยับไปด้านขวาครับอาครับอย่างได้อยู่ที่ทางด้านนี่แหละครับ ริมเส้นครับโอ๊ตโดนทางด้านสมพงษ์ครับตัดทิ้งออกข้างไปฮะ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับของด้านพญายมใส่เท้ามาแดนกลางครับนี้เอาละครับเป็นทางด้านมิงคนทำตู้ ตัดบอลได้ครับมิงคนทำตู้กระชากลากเลยและใส่ขวาบอลแฉลบกระตาก พญายมเก็บได้ครับยัดมาตรงนี้ แดนกลางจะถึงตั้มศักดาโดนนั่นนัตตี้ครับ ฝากที่ด้านมิงคนทำตู้ สม อิสมาเอล มิง แล้วลูกนี้จับพลิกครับ จังหวะสองยังได้อยู่สำเริงขยับออกซ้ายครับสมพงษ์ แตงไม่แซงใส่เลยครับ